ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีวันนี้ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับที่มาเที่ยวค่ายที่มารับนกเองครับนี่ FC บอกว่าโอ๊กอยากได้นกต่อเก่าๆครับนี่มาอีกแล้วครับไม่ต้องกลัวครับนี่ครับมาดูครับจวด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 ครับตัวนี้จะเสียง กลางๆเล็กๆกลางๆครับตัวนี้จะเสียงโตหน่อยครับนี่ตัวที่คูอยู่นี่ครับเจ้าปลาทองครับ นี่ปลาทองคูอยู่นี่ครับตัวนี้เจ้า ฉลามขาวครับนี่ฉลามขาวนี่เล็กไปกลางครับนี่ต่อได้ทั้งสายไฟและพุ่มไม้ครับเราคัดแล้วคัดอีกคัดแล้วคัดอีกครับคัดเอาดีครับไม่ดีไม่เอาครับนี่เสียเวลาครับนี่เราต้องเอาของดีครับนี่ดูเจ้าปลาทองครับ ตัวนี้กุกเดียวทั้งคู่ครับนี่ครับนี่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 ต่อได้ทั้งสายไฟและพุ่มไม้ครับนี่ต้นไม้ใหญ่ได้หมดครับสายไฟได้ครับนี่ครับ ไม่ต้องกลัวครับเราคัดแล้วคัดอีกครับนี่ครับ นี่กุกเดียวทั้งคู่ครับสนใจอะไรก็โทรหานกเขาใหญ่ลพบุรีจะได้จัดส่งครับโอนจริงส่งจริงครับนี่ ไม่ต้องกลัวครับนี่